First blood.
นะฝากถึงพี่โบทซีแซดนะ อย่าเก่งให้มากนะ อย่าบ่นคนอื่นให้มากนะ เดี๋ยวเอาข้าวหลามยัดปากเลยนะ นะ เดี๋ยวรู้เลยนะ เอฟ ซี เลยนะ ถึงหู เอฟ ซี เลยนะ อ่าเดี๋ยวรู้เลย เออ นะเจอกันนะเขาข้างๆมึงเลยนะ แต่นะ เดี๋ยวรู้เลยนะ
อ่า ซีแซดนะ ลูกหลีหมดเลยเนาะยกเว้นกู
เอาเว้ย
อย่ามาเก่งเนาะโลกโซเชียลอะกะโหลก เฟซบุ๊กอะแชทอยู่ได้อะสาวนาม เค ไม่เอ่ยชื่อด้วย เดี๋ยวรู้กัน เจอนะ อย่ามาลาดกูนะ มึงอะกะโหลก ไอ้ที่ป่วยเนี่ย ไปไหน การเมืองใช่ไหม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เจอกันแน่ สี่แยกบางพีกูไม่รู้หรอกแถวนั้นคือที่ไหนอ่ะกูไปไม่เป็นกูหลง เดี๋ยวรู้เลยนะโบ๊ทนะ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงบางโบ๊ทนะ คลิปเนี้ยถึงหูนางสาวเคแน่นอน จาก เอฟ ซี บางโบ๊ท